ครับผมในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกไล่สเกลนะครับ โดยจะใช้ C major scale มาฝึก นิ้วกันนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึก chromatic scale ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ก็มาใน C major scale นะครับ อ่ะเราเริ่มกันเลยนะครับ นิ้วกลางนะครับ สายที่ 5 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ สายที่ 5 ช่องที่ 5 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสายที่ 4 นะครับ ช่องที่ 2 สายที่ 4 เหมือนเดิม ช่องที่ 3 สายที่ 4 เหมือนเดิม ช่องที่ 5 ต่อไป สายที่ 3 ช่องที่ 2 ต่อไปสายที่ 3 ช่องที่ 4 และสายที่ 3 ช่องที่ 5 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ C major scale นะครับเราลองไล่ดู นะครับ จะเป็นแบบนี้อ่ะดูอีกรอบหนึ่ง นะครับก็ประมาณนี้นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับเป็นการฝึกนิ้วที่ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากนะครับลองไปฝึกดูนะครับ